สวัสดีครับป๊อป popsicle13 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำวิดีโอแต่งหน้าให้ผิวฉ่ำน้ำกันนะครับ โดยที่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ป๊อปแบบว่าแอบซื้อมาอัปเดตกันนะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวบำรุงด้วยน้ำแร่กันก่อน Oguma นะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ลิปมัน ตัวนี้ของ Curel นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้กัน Mac Next to Nothing Face Color นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ target ว่าเป็น Foundation หรืออะไรแต่แค่เหมือนกับว่าป๊อปมองว่าป๊อปใช้เป็น Foundation ป๊อปก็เลยเรียกเป็น Foundation หรือบางคนใช้เป็น base หรือใช้ Primer หรือใช้เป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่า เป็นมันเหมือนคือมันก็เป็น base makeup เหมือนกันหมดนั่นแหละคือแล้วแต่แต่ละคนเลยว่าเลือกใช้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะให้ finish ที่ ฉ่ำวาวเหมือนกับเป็นการช่วยบำรุงผิวให้เด้งแบบฟูไปด้วยอะไรเงี้ย ป๊อปใช้สี light นะครับ เพราะว่าตอนที่ป๊อปลองสี medium อะไรเงี้ย พอมัน oxidize แล้วมันเข้มเกินไป ทำละกันนะครับ เดี๋ยวข้างนี้จะลงด้วยนิ้ว ข้างนี้ลงด้วยแปรง นี่ลงไปแล้วข้างหนึ่ง ข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ลองใช้แปรงกัน เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกัน เห็นไหมว่า มันก็ไม่ได้ปกปิดมากอะไรมันคือเหมือนกับไม่ได้ทาอะไรมากมายจริง แต่ว่าก็ช่วยให้แบบสีผิวอะสม่ำเสมอขึ้น เพราะมองว่ามันช่วยปกปิดแบบ ริ้วรอยรูขุมขน แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสอะนะ จริงใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าแบบป๊อปอยากให้มันเห็นในกล้องด้วย Energy น้อยอะเพราะว่าแบบเพิ่งตื่น แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปตอนเย็นออกไปข้างนอก ชอบสิ่งที่ชอบของตัวนี้นะก็คือแบบความฉ่ำวาวของมันอะมันแบบ มันโดนใจอะคือ แต่เพราะคนที่ผิวดีอยู่แล้ว หรือชอบการปกปิดก็แค่นี้ก็ได้แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ แต่ว่าเดี๋ยวป๊อปจะลงตัวนี้ทับลงไปอีกนิดนึงนะครับ เป็น Bobbi Brown Skin Serum Foundation แต่ว่าไม่เยอะ แค่แบบบริเวณแบบที่มันแบบมีรอยแดงๆนิดหน่อยๆ ก็เหมือนกับว่าป๊อปใช้ตัว MAC เนี่ยเป็นกึ่ง primer ไป แล้วก็ใช้ตัว Bobbi Brown เป็น Foundation ไปนะครับ คือมันจะ สองตัวนี้มันก็คือว่า มันจะเน้นการบำรุงแล้วก็ ไม่ได้เน้นการคุมมันอะไรเลยเหมือนกัน คือเหมาะกับคนที่ชอบความงานผิวที่แบบฉ่ำวาวอะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าคนผิวมันก็อาจจะใช้ เป็น primer คุมมันเอาก็ได้นะ นี่ก็เป็น foundation เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์กัน คอนซีลเลอร์ก็ไม่ต้องลงเยอะนะครับ ตัวเนี้ยข้อเสียไม่ใช่สิ ตัวเนี้ยข้อควรระวังของมันคือว่าบางคนอะลงเยอะเกินไปแล้วบอกว่ามันไม่สวย วิธีการที่ป๊อปใช้ก็คือจะปาด ไว้นะครับที่หลังมือ เสร็จแล้วก็ ใช้นิ้วแตะมาลงตรงที่เราอยากลง ก็คือใต้ตา แล้วก็ใช้แปรง Flawless Concealer Brush ของ e.l.f. นะครับ เกลี่ย หรือใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะ แปรงนี้ถูกแล้วดีมาก เห็นไหม แค่ปาดทีเดียวมันใช้ได้แบบทุกที่บนหน้าที่เราอยากใช้แล้วแต่บางคนแบบ ปาดมันลงเยอะเกินไปแล้วรู้สึกว่ามัน เปลืองอะ แล้วมันก็ทำให้ไม่สวยด้วย มันทำให้ดูหนาเกินไป โอ้โห คนอย่างฉันกล้าพูดว่าหนาเกินไปนะ คอนซีลเลอร์แล้ว เรียบร้อยรวดเร็วเวอร์ ต่อมาลองของเล่นใหม่เป็น Sculpting Highlighting and Shading Cushion ของ Cathy Doll ป๊อปใช้เบอร์ 2 นะครับ Honey Skin โดยที่ป๊อปจะแตะมาอย่างนี้ ใช้นิ้วแตะก่อน แล้วก็ ป้ายแล้วเกลี่ย แล้วที่เหลือๆก็ข้างกับตรงอีกจมูก ตา แล้วก็ข้างบนข้างบนหน่อยแล้วเดี๋ยวก็มา ทาของเล่นใหม่กันหน่อย เป็นตัวนี้เป็น Cloud Paint Blush นะครับของ Glossier ป๊อปเลือกสี Dusk มานะ เป็นสีแบบนูดๆแบบ อมน้ำส้มแบบ ว่ายังไงอธิบายสีไม่ถูกตุนๆนะ โอ้ยน่ารัก แล้วแปรง ที่ลงรองพื้นเมื่อกี้แตะๆ โอ้เห็นไหมฉ่ำน้ำเด้งไหม เด้งเวอร์นะ แล้วเดี๋ยวต่อมา คิ้วคือคิ้วป๊อปใช้สักคิ้วไว้แล้วสักคิ้วเป็นของ Cathy Doll สีชมพูอ่ะแล้วอันนี้ปัดเพิ่มด้วยมาสคาร่าคิ้วของ Essence นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกนึงใช้มาสคาร่าแบบแห้งๆอย่างเงี้ยปัดข้างหน้าหัวคิ้ว แล้วเดี๋ยวเราก็มาลงแป้งกัน แป้งนะคะ วันนี้ป๊อปจะใช้ Charlotte Tilbury ตัวนี้ Micro Airbrush Flawless Finish Skin Perfecting Micro Powder สี Medium นะ ใช้กับแปรงนาจากชิโย คือ finish มันเดิมมันสวยอยู่แล้วแหละแต่แป้งอันนี้มันก็ไม่ได้แบบเป็นแป้งที่ทำให้ matte มากอะไรขนาดนั้นมันแค่แบบ ผมมองว่ามันจะให้ช่วยให้ทุกอย่างไม่ค่อยเลื่อนเยื่อนมากนักนั่นเอง หรือใช้เป็น Eclipse ก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้แบบพอได้ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยมาใช้หน่อย มันก็เนียนดี นี่ครับ โอเคต่อมาลืมไม่ได้ popsicle13 ต้องทาไฮไลท์จำไว้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นของ Glossier เหมือนกันได้มาใหม่นะครับ Haloscope สี Quartz เป็น stick แบบนี้ มันจะมีตัวบำรุงมันจะมีตัวแท่งบำรุงอยู่ด้วยตรงกลางแล้วก็แบบ เป็นไฮไลท์วงนอกเราก็ทาไป โอ้ย เลยมาข้างหน้าดูดิชอบ นี้หน่อยตรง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 นี้หน่อยทั้งหน้าทั้งหน้าแล้วทั้งหน้าหน่อยทั้งหน้าแล้วเสร็จแล้วค่ะแต่งหน้าผิวฉ่ำน้ำโดยของใช้ของเล่นใหม่ให้ดูหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mac Next to Nothing เป็น Face Color คือสามารถใช้เป็น Primer Foundation หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็รองพื้นของ Bobbi Brown Skin Serum Foundation นะครับอันนี้ป๊อปใช้สี Light ป๊อปใช้สี 3.5 Warm Beige นะครับ แล้วตัวนี้ Cushion Sculpting ของ Cathy Doll เบอร์ 2 Honey Skin เนาะ อ๋อทาปากกันดีกว่าปากนี่ใช้ตัวลูกรักคนโปรดนะ โหชื่อสีก็หายไปแล้วอะ Flirt Me Coral นี่นิดนึงนิดนึง นี่น่ารัก น่ารักอยู่คนเดียว แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่หรือว่าเป็นสเปรย์ setting อะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่คนนะครับข้อแนะนำเขาคือว่าตัวเนี้ย เหมาะคนที่ไม่ต้องการการปกปิดมากชอบการความฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เหมือนกันนะใช้คู่กันมันก็ยิ่งสวยหรือว่าใช้แบบแยกกันก็ได้อะไรก็แต่ว่าเป็นคนบ้าก็จะใช้2อันเลยนะก็คือตัวนี้ให้การปกปิดมากกว่าตัวนี้จะบางกว่านะ ตัวนี้ก็จะแพง อันนี้แพงกว่ามั้ยอันนี้ถูกกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันเยอะก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายสเปรย์น้ำแร่เดียวกันนี้ จะได้ดู ฉ่ำน้ำตามที่ต้องการนะไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แต่งหน้าผิว เรามาพูดถึง Glossier กันหน่อยก็คือเป็นแบรนด์ที่กำลังดังเลยเหมือนกันนะครับก็2ตัวนี้ป๊อปก็ค่อนข้างแนะนำนะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะคือสั่งไปอีกสีหนึ่งแล้วอันนี้ก็สวยดูดิ มัน แล้วดูแพคเกจจิ้งน่ารักปะ เอาละวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอแต่งหน้าผิวฉ่ำน้ำนะครับโดยใช้ของเล่นใหม่ให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ได้ที่ YouTube Channel นะครับหรือ Facebook Page popsicle13 หรือ Instagram popsicle13 นะครับผลงานของ Pop จะติด #popsicle13 เสมอเลยสามารถเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ